โอ้ มันแซ่บ แซ่บอีหลี
ทริคดีๆ จาก Sem และ Som ค่ะ
ถ้าชอบทานแซลมอน แต่ราคามันสูงจนเกินไป เรามีทริคมาบอก แทนที่จะซื้อฟิเลตราคาแพง ลองไปที่แผนกทะเลแล้วถามหาก้างแซลมอน หรือเศษเนื้อติดกระดูกแซลมอนดูนะคะ ของพวกนี้ขายในราคาที่ถูกกว่ามากๆ เราซื้อมาแพ็คหนึ่งน้ำหนัก 744 กรัม ในราคาแค่ 167 บาทเท่านั้น พอค่อยๆ ตัดเนื้อออกจากกระดูก ซึ่งก็ต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่ง แต่ดูผลลัพธ์สิ เราได้เนื้อแซลมอนสดๆ สวยๆ ถึง 334 กรัมเลยทีเดียว และที่เด็ดกว่านั้น คือเรายังเหลือกระดูกไว้ทำซุปอร่อยๆ ได้ หรือจะนั่งแทะแบบเราก็ได้นะ อร่อยและไม่เสียของเลย ต่อไปก็มาถึงสูตรการหมักง่ายๆ เราทำการหมักแห้งโดยตำพริกไทยดำเม็ด แล้วผสมกับเกลือและน้ำตาลนิดหน่อย หลังจากนั้นก็คลุกเนื้อแซลมอนให้เข้ากันดี ใส่กล่องปิดฝา แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ 1 คืน พอเช้าวันต่อมา เนื้อแซลมอนเปลี่ยนไปอย่างน่าประทับใจ มีกลิ่นหอมน่ากิน และรสชาติเค็มพอดี ไม่จัดเกินไป เราเอาแซลมอนโฮมเมดของเรามาทำแซนด์วิชตามสูตรเฉพาะ อิ่มท้องและอร่อยมากๆ แบ่งทานกันสองคนเป็นอาหารเช้าได้ถึง 3 วันเลย
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นวิธีทานแซลมอนแบบไม่ต้องเสียเงินเยอะ ดีใช่ไหมล่ะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ว่าอยากเห็นทริคหรือสูตรอะไรอีก Sem และ Som รับฟังอยู่ค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเรานะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ
แซ่บ
สวัสดี
สบายดี
วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆในภาษาไทยและภาษาอีสาน หัวหอม หัวหอม
เป็นภาษาอีสาน หัวบัว หัวบัว เป็นภาษารัสเซีย лук
Лук
<laughs> Лук.
Лук.
เออ
คำศัพท์ต่อไปภาษาไทยเรียกว่า มะเขือเทศ มะเขือเทศ
เป็นภาษาอีสาน บักเลน บักเลน เป็นภาษารัสเซีย помидор
ปามีโดร
ปา
ปา
มี
มี
ดอร์
โดร
เออ помидор
ปามีโดร
เก่งมาก
เป็นภาษาไทย มะนาว มะนาว
เป็นภาษาอีสาน บักนาว บักนาว หรือ บักแว บักแว เป็นภาษารัสเซีย ภาษารัสเซีย
รัสเซีย
<laughs> ภาษารัสเซีย лимон
Лимон.
เออ лимон
Лимон. ภาษาไทยเรียกว่ามะละกอ มะละกอ
เป็นภาษาอีสาน บักฮุง บักฮุง เป็นภาษารัสเซีย папайя
Папайя.
Папайя.
Папайя. ภาษาไทย พริก พริก
ภาษาอีสาน บักพริก บักพริก ภาษารัสเซีย чили перец.
จี
Чили
เป
перец.
เรส
Чили перец.
Chili перец.
เออ good.
ภาษา
Бакчковая.
ดู
โอ้ มันแซ่บ แซ่บอีหลี
ทริคดีๆ จาก Sem และ
ราคาแพง ลองไปที่แผนกทะเลแล้วถามหาก้างแซลมอน หรือเศษเนื้อติดกระดูกแซลมอนดูนะคะ ของพวกนี้ขายในราคาที่ถูกกว่ามากๆ เราซื้อมาแพ็คหนึ่งน้ำหนัก 744 กรัม ในราคาแค่ 167 บาทเท่านั้น พอค่อยๆ ตัดเนื้อออกจากกระดูก ซึ่งก็ต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่ง แต่ดูผลลัพธ์สิ เราได้เนื้อแซลมอนสดๆ สวยๆ ถึง 334 กรัมเลยทีเดียว และที่เด็ดกว่านั้นคือเรายังเหลือกระดูกไว้ทำซุปอร่อยๆ ได้ หรือจะนั่งแทะแบบเราก็ได้นะ อร่อยและไม่เสียของเลย ต่อไปก็มาถึงสูตรการหมักง่ายๆ เราทำการหมักแห้งโดยตำพริกไทยดำเม็ด แล้วผสมกับเกลือและน้ำตาลนิดหน่อย หลังจากนั้นก็คลุกเนื้อแซลมอนให้เข้ากันดี ใส่กล่องปิดฝา แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ 1 คืน พอเช้าวันต่อมา เนื้อแซลมอนเปลี่ยนไปอย่างน่าประทับใจ มีกลิ่นหอมน่ากิน และรสชาติเค็มพอดี ไม่จัดเกินไป เราเอาแซลมอนโฮมเมดของเรามาทำแซนด์วิชตามสูตรเฉพาะ อิ่มท้องและอร่อยมากๆ แบ่งทานกันสองคนเป็นอาหารเช้าได้ถึง 3 วันเลย
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นวิธีทานแซลมอนแบบไม่ต้องเสียเงินเยอะ ดีใช่ไหมล่ะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ว่าอยากเห็นทริคหรือสูตรอะไรอีก Sem และ Som รับฟังอยู่ค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเรานะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ
สวัสดี
สบายดี
วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆในภาษาไทยและภาษาอีสาน หัวหอม หัวหอม
เป็นภาษาอีสาน หัวบัว หัวบัว เป็นภาษารัสเซีย лук.
Лук.
<laughs> Лук.
Лук.
เออ
คำศัพท์ต่อไปภาษาไทยเรียกว่า มะเขือเทศ มะเขือเทศ
เป็นภาษาอีสาน บักเลน บักเลน เป็นภาษารัสเซีย помидор.
ปามีโดร
ปา
ปา
มี
มี
ดอร์
โดร
เออ помидор.
ปามีโดร
เก่งมาก
เป็นภาษาไทย มะนาว มะนาว
เป็นภาษาอีสาน บักนาว บักนาว หรือ บักแว บักแว เป็นภาษารัสเซีย ภาษารัสเซีย
รัสเซีย
ภาษารัสเซีย лимон.
Лимон.
เออ лимон.
Лимон. ภาษาไทยเรียกว่ามะละกอ มะละกอ
เป็นภาษาอีสาน บักฮุ่ง บักฮุ่ง เป็นภาษารัสเซีย папайя.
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 Папайя. ภาษาไทย พริก พริก
ภาษาอีสาน บักพริก บักพริก ภาษารัสเซีย чили перец.
จี
Чили перец.
เรส
Чили перец.
Chili перец.
เออ good.
ภาษาไทยเรียกว่าถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว
ภาษาอีสาน บักถั่ว บักถั่ว เป็นภาษารัสเซีย Стручковая фасоль. Стру
สตรู
чко
สกัว
ва
วา
я.
ยา
Стручковая
สตุสโกวายา
фасоль.
ฟาโซล
Стручковая фасоль.
Yes.
ภาษาไทยเรียกว่ามะพร้าว มะพร้าว
ภาษาอีสาน บักพร้าว บักพร้าว ภาษารัสเซีย Кокос.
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 หมดแล้ว
Empty แล้ว หอม ภาษาไทย ไข่ ไข่
ภาษาอีสาน ไข่ ไข่ ภาษารัสเซีย Яйцо.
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 Яйцо. เกลือคนแก่
เป็นภาษาไทยเราเรียกว่าเกลือ เกลือ
เป็นภาษาอีสาน เกีย เกีย ภาษารัสเซีย Соль.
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 Соль. เค็ม ในภาษาไทยเราเรียกว่า แคบหมู แคบหมู
ภาษาอีสาน กากหมู
กากหมู
กากหมู ภาษาอีสาน กากหมู ภาษารัสเซีย Чичарон.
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 โอ้ มันแซ่บ แซ่บอีหลี
ทริคดีๆ จาก Sem และ Som ค่ะ
ถ้าชอบทานแซลมอน แต่ราคามันสูงจนเกินไป เรามีทริคมาบอก แทนที่จะซื้อฟิเลตราคาแพง ลองไปที่แผนกทะเลแล้วถามหาก้างแซลมอน หรือเศษเนื้อติดกระดูกแซลมอนดูนะคะ ของพวกนี้ขายในราคาที่ถูกกว่ามากๆ เราซื้อมาแพ็คหนึ่งน้ำหนัก 744 กรัม ในราคาแค่ 167 บาทเท่านั้น พอค่อยๆ ตัดเนื้อออกจากกระดูก ซึ่งก็ต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่ง แต่ดูผลลัพธ์สิ เราได้เนื้อแซลมอนสดๆ สวยๆ ถึง 334 กรัมเลยทีเดียว และที่เด็ดกว่านั้น คือเรายังเหลือกระดูกไว้ทำซุปอร่อยๆ ได้ หรือจะนั่งแทะแบบเราก็ได้นะ อร่อยและไม่เสียของเลย ต่อไปก็มาถึงสูตรการหมักง่ายๆ เราทำการหมักแห้งโดยตำพริกไทยดำเม็ด แล้วผสมกับเกลือและน้ำตาลนิดหน่อย หลังจากนั้นก็คลุกเนื้อแซลมอนให้เข้ากันดี ใส่กล่องปิดฝา แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ 1 คืน พอเช้าวันต่อมา เนื้อแซลมอนเปลี่ยนไปอย่างน่าประทับใจ มีกลิ่นหอมน่ากิน และรสชาติเค็มพอดี ไม่จัดเกินไป เราเอาแซลมอนโฮมเมดของเรามาทำแซนด์วิชตามสูตรเฉพาะ อิ่มท้องและอร่อยมากๆ แบ่งทานกันสองคนเป็นอาหารเช้าได้ถึง 3 วันเลย
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นวิธีทานแซลมอนแบบไม่ต้องเสียเงินเยอะ ดีใช่ไหมล่ะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ว่าอยากเห็นทริคหรือสูตรอะไรอีก Sem&Som รับฟังอยู่ค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเรานะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ
สวัสดี
สบายดี
วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆ ในภาษาไทยและภาษาอีสาน หัวหอม หัวหอม
เป็นภาษาอีสาน หัวบั่ว หัวบั่ว เป็นภาษารัสเซีย Лук.
Лук.
<laughs> Лук.
Лук.
เออ
คำศัพท์ต่อไป ภาษาไทยเรียกว่า มะเขือเทศ มะเขือเทศ
เป็นภาษาอีสาน บักเลน บักเลน เป็นภาษารัสเซีย Помидор.
ปามีโดร
ปา
ปา
มี
มี
ดอร
โดร
เออ помидор.
ปามีโดร
อ้าว เก่งมาก
<laughs> เป็นภาษาไทย มะนาว มะนาว
เป็นภาษาอีสานบักนาว บักนาว หรือบักแว บักแว เป็น
ภาษา
ภาษารัสเซีย ภาษารัสเซีย
รัสเซีย
<laughs> ภาษารัสเซีย Лимон
Лимон
เออ лимон
Лимон ภาษาไทยเรียกว่ามะละกอ มะละกอ
เป็นภาษาอีสาน บักฮุง บักฮุง เป็นภาษารัสเซีย папайя
Папайя.
Папайя
Папайя.
อืม
ภาษาไทย พริก พริก
ภาษาอีสาน บักพริก บักพริก ภาษารัสเซีย чили перец
Чили
Чили перец.
Перец.
Чили перец.
Chili перец.
เออ